สวัสดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีภารกิจนะครับ พอดีผมไปกลับไปโรงเรียนนะครับ ไปพ้อนะครับ ไปพ้อหมาครับดีโตนร้ายดีเลี้ยงมันมาครับจะเอามันมาปัวไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับเอามันมารักษาครับ มันบ่สำบาย นะครับ เอารถไปเอาครับ เอารถไปเอา เอามารักษาครับ หมาที่ดูแลมาเป็นหมาที่โรงเรียนครับหมาจรครับแต่ได้ดูแลแล้วนะมันบ่สำบายนะครับ เลยจะไปเอามันมารักษานะครับ เศร้ามันบ่เศร้าพวกครับพร้อมหลายพี่น้อง นะ เห็นแล้วก็ที่โตนะครับ เรากำลังเดินทางไปเอาครับพี่น้องฮอดเดี๋ยวบอกอีกทีครับ ไปครับ โอเคครับ สลาม พี่หมึก มาไปแล้วพี่หมึกมาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้ว พี่หมึกมาลูกมา ไหนไหนไหนวัวไม่ต้องแก้กัน นะ นี่ครับ พร้อมหลายอ่าพี่หมึกครับ นะ มันไปอยู่บ้านลูก พร้อมหลายครับ สภาพ มึงข้าวลูกหืม โอ้ยอันนี้ คือดาวเนี่ยไม่ช่วยดาวลูก พี่หมึกครับ อ่า สลามไป เราไปอยู่บ้านเราไปกินข้าวไป นั่น ขึ้นมาแล้วครับ
วิ่งกับไปนอนอยู่ในห้องน้ำ
เออ พร้อมหลาย อ่าโอเคครับ อ่า นี่ผมก็ดูแลครับ มึงจะไปอยู่กับป้า ป้าครับอืม เอาละ โอเคครับ รถมารับแล้ว พร้อมมาก อ่ะไปเร็วมาเนี่ยเร็วมานี่ มาแล้วครับรู้ความหมึกรู้ความครับพร้อมมากเลยไปกินข้าวแล้วแหม่มๆลงมา มาแล้วมาเดินตามมา มาแล้ว ไปเข้าบ้านมา เดี๋ยวเลี้ยงครับพอดีผมโรงเรียน เลี้ยงมีโอกาสได้รักษานะครับคิดตัวนะครับกินข้าวกินน้ำจักไหน เดี๋ยวเอามารักษาครับพร้อม ลุกบ่ขึ้นครับลุกบ่ขึ้น ญาติเป็นพยานเป็นเลือดครับมารักษาก่อน มาลุกมานะ มาครับพี่หมึกมาลุกมา อ่าตามป้ามาแล้ว มามาลุกมา ลงมาเลย ตามป้า เข้าบ้านแล้วครับ หิวมากเลยลูก หิวไหล สภาพ เดี๋ยวเอามาเลี้ยงครับมารักษานะ พี่หมึกครับ อืม ไม่แม่นลูกว้าย กินข้าวก่อนหรอกยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย พี่หมึกไม่ดื้อครับ แผลหมดเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ดูอีกที กินข้าวกับนอนพี่น้อง ไรแดงตัวแดงเยอะมากเลย พี่หมึกก็หาย ครับผม ไปกินข้าวกินน้ำแล้วนะเพิ่นมานอนหมองนี้ครับก็เลยให้เพิ่นนอน ดูแล